สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรอตุลาครับ นิทานเรื่องพระสมเด็จวัดระฆังครับมาฟังกันต่อนะครับ พระที่ท่านกำลัง ดูเนี่ยเป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์เดียวกับองค์ปาบุญจิ้นนะครับ แต่เป็นสภาพจากกรุครับ กรุวัดระฆัง ในหลาย อี พี ที่ผ่านมาหลายตอนที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้เล่าไว้แล้วว่าในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย เป็นปีพุทธศักราชนะครับ มีหนังสือออกมาสามฉบับ หนังสือประวัติสมเด็จโต แล้วก็พระสมเด็จวัดระฆังวิธีสร้างอะไรนะออกมาแล้ว ที่นี่ครับ พอปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ ผมเคยพูดเอาไว้ว่ามีนายตำรวจครับชั้นยศพันตำรวจโท แต่ทีนี้ก็คลาดเคลื่อนไปก็ เมื่อหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับมี หนังสือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ คนเขียนก็คือพันตำรวจตรี จำลองมัลลิกนาวิน หนังสือเล่มนี้ก็เป็นที่ยึดถือเหมือนกันนะ เป็นที่เชื่อถือถึงทุกวันนี้นะ อ่าทีนี้ ในหนังสือเล่มเนี้ย ผมเคยเห็นนะ มีอะไรบ้าง ก็ธรรมดาละครับประวัติสมเด็จพระยันโต ฟังไปด้วยก็ดูองค์พระไปด้วยนะครับใช้นิ้วขยายที่หน้าจอได้ภาพ โฟร์ เค ครับ ทีนี้ก็มีนี่ครับนี่ สิ่งที่ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ไม่มีที่ไปถาม ผู้ทำบันทึกฉบับพญาทิพโกษานะที่ไปถามเจ้าคุณธรรมถาวรซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดระฆังในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย ตอนนั้นไม่ได้ทำเอาไว้เนี่ย พอปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เล่มนี้มี เออ กี่ปีนะ อ่า สองสี่เจ็ดสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็นับเอาเองครับกี่ปี สิ่งที่ บันทึกแรกไม่มีและสิ่งที่มีเมื่อหลายผ่านมาหลายสิบปีแล้วมีก็เช่น ศิษย์ผู้ใกล้ชิดช่วยสร้างพระ เนื้อและสีของสมเด็จเนื้อผง ผงวิเศษสำหรับสร้างพระ กรรมวิธีการอะไร ขออภัยครับ สมเด็จโตวัดระฆังเนื้อตะกั่วถ้ำชา ที่มีสารบัญภาพด้วย นอกจากเนื้อหามีสารบัญภาพ สมเด็จเนื้อผงชุดกรุเพดานวิหารวัดระฆัง นี่ มามีตรงนี้แล้วนะในปีหนึ่งเจ็ดนี่ สมเด็จมงวัน ตะกรุดนะ สมเด็จเนื้อผงหลังก้างปลา แล้วก็มีภาพที่ว่าเชื่อกันว่าเป็นเป็นพระภิกษุรูป รูปหนึ่งแล้วก็มี ชายน่าจะเป็นอายุประมาณสักสิบสิบกว่าเนี่ยนั่งแล้วก็เป็นเข้าใจกันว่าเป็นสมเด็จพระยันโตกับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเมื่อทรงพระเยาว์ซึ่งจริงๆภาพนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สมเด็จพระยันโตกับรัชกาลที่ห้า ทีนี้ผมก็จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังและคิดว่า ในขณะที่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นนะเจ้าคุณธรรมถาวรท่านเป็น ท่านช่วงนะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังแล้วก็ไปถามกันนะมันไม่มีพูดถึงกรุเพดาน วิหารวัดระฆังนะ ทีนี้ก็มีมาเรื่อย มันก็เป็นนิทาน แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ย ที่ผมเคยเห็นก็ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นสี่เหลี่ยมนะ พระที่เป็นสี่เหลี่ยมผู้เขียนเรียกสมเด็จหมดเลยไม่ว่าจะสร้างจากใคร ก็จากกันไปด้วยความเมตตาครับก็โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ